ส่วนทางด้านศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะคะได้จัดกิจกรรมคนเก่งมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านอาชีพเพื่อที่จะเฟ้นหาคนเก่งและผลิตภัณฑ์เด่น ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพสามสิบหกพรรษาจังหวัดชลบุรีได้จัดกิจกรรมคนเก่งมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านอาชีพโดยมีนางสาวจันจิราไทยบัณฑิตพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วิทยากรและผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากหลายสาขาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นก็เพื่อเฟ้นหาคนเก่งและผลิตภัณฑ์เด่นจากศิษย์เก่าและกลุ่มอาชีพที่เคยผ่านการอบรมจากศูนย์เพื่อยกระดับความสามารถและพัฒนาต่อยอดอาชีพของผู้เรียนโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภทหลักได้แก่ประเภทคนเก่งในสาขาการตัดผมชายหญิงการชงกาแฟและการนวดไทยเพื่อสุขภาพส่วนประเภทผลิตภัณฑ์เด่นนะคะเป็นการแข่งขันด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าปักลายและงานแปรรูปจากการสานซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้ค่ะไม่เพียงส่งเสริมทักษะวิชาชีพแต่ว่าก็ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์แห่งนี้อย่างต่อเนื่องด้วย